ก็มาดูเคล็ดลับสำหรับมือถือปุ่มกดนะ บางรุ่นบางยี่ห้อใช้วิธีนี้ได้นะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นยี่ห้อ Beyond ปัญหาของมันก็คือนะครับ ตั้งล็อกหน้าจอไว้ที่ สิบ วินาทีนะ แต่จอสว่างตลอดเวลาทำให้เกิดปัญหาแบตเตอรี่หมดเร็ว มาครับมาเริ่มทำตามกันได้เลยนะครับ การทำแบบนี้ก็คือการตั้งค่าจากโรงงาน แต่มันจะมีรหัสลับอยู่ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับ เครื่องเอ๋อเครื่องรวนเครื่อง error นะครับทำตามกันได้เลยนะทำให้ตาให้ยายให้พ่อให้แม่ใช้ด้วยนะครับเผื่อท่านใช้ปุ่มกดอยู่สำหรับมือถือ Beyond เข้าไปที่การตั้งค่านะ ตั้งค่าโทรศัพท์ปึ๊บก็ไปเลย ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ นี่ใช้การตั้งค่าจากโรงงาน ก็กดเข้าไปเมนูนี้เลยปึ๊บนี่ครับ ตอนนี้ให้ใส่รหัสผ่านสี่หลัก การทำแบบนี้นะครับ ข้อมูลประวัติการโทรจะหายนะ แต่รายชื่อในซิมที่เราเมมจะไม่หาย ใส่รหัสลับไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ บางยี่ห้อลองใส่ศูนย์ สี่ตัวนะครับ บางยี่ห้อลองใส่หนึ่ง สี่ตัว แต่มือถือ Beyond นะ ใส่ หนึ่ง สอง สาม และก็สี่นี่ครับ กดตกลงนะครับปึ๊บนี่ล้างข้อมูลผู้ใช้กดตกลงเลยปั๊บนี่เครื่องมือถือปุ่มกดของเรานะครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ส่วนยี่ห้ออื่นหลักการเดียวกันนะครับ ลองทำตามกันได้เลย หลังการทำนะนี่ครับเห็นไหมโทรศัพท์ก็จะพักหน้าจอตามปกติ หาย error หายรวนเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ